จัดชุดมันลงหัวระเบิดหัวมันนะคะลูกค้าทำมันสำปะหลังของใคร สาม เดือนขึ้นไปแล้วนะคะลูกค้าค่ะจัดชุดนี้ได้เลยค่ะครบทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ฮอร์โมนเลยค่ะ ตัวแรกกันเลยนะคะลูกค้าค่ะปุ๋ยเกรดพรีเมียมจากปุ๋ยไวกิ้งค่ะ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะลูกค้าเน้นๆเลยค่ะโพแทสเซียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กระตุ้นการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลค่ะ สะสมอาหารค่ะ มันหัวใหญ่ๆไปเลยค่ะ แล้วใช้คู่กับขวดนี้ค่ะลูกค้า เพชรดำลงหัวค่ะ ถ้าสูตรพรีเมียมต้องฝาสีทองค่ะ เป็นฮอร์โมนค่ะลูกค้า น้ำตาลทางด่วนเลยค่ะ เป็นแหล่งพลังงานของพืชเลยค่ะ กระตุ้นการสะสมอาหารการลงหัวของมันค่ะ คู่นี้บอกเลยว่ามันหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงค่ะ ใช้งานได้เลยค่ะถุงนี้นะคะลูกค้าค่ะอัตราใช้เนี่ย ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ หนึ่งกิโลต่อน้ำพันลิตรเลยค่ะลูกค้าได้ ยี่สิบ ไร่เลยค่ะ ส่วนขวดนี้นะคะนะอัตราใช้ประมาณ สามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะลูกค้า ได้ประมาณ สิบห้า ไร่เลยค่ะ คู่นี้ผสมฉีดพร้อมกันได้เลยค่ะลูกค้านะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ กดได้เลยค่ะ